สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้เรามา ซื้อของค่ะพอดีมาสั่งเหล็กนะคะ เราก็รอคุณผู้ช่วยสั่งของอยู่นะคะ ก็เลยแวะดื่มชาเขียว ชาเขียวที่ร้านกาแฟใกล้ๆตรงนี้นะคะ ดูบรรยากาศในร้าน มีภาพตกแต่งสวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะเด็กๆเด็กๆถ้าเกิดมากับเด็ก ๆ ด้วยนะคะ ลูกๆของผู้หญิงสู้แดดนะคะ จะแวะที่ร้านนี้แล้วก็ถ่ายรูปที่นี่เยอะเลยนะคะ แต่ว่าเด็กๆวันนี้ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้สอบวันแรกนะคะ ก็มานั่งชิวๆอยู่คนเดียวนะคะ รอคุณผู้ช่วยสั่งของอยู่แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งว่าจะอีกสักครู่เนี่ยค่ะ จะเดินเข้าไปหาคุณผู้ช่วยนะคะ ข้างในนะคะ ก็มานั่งนิดหน่อยนะคะ นั่งอะไรตอบคอมเมนต์ <laughs> นั่งตอบคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ดูคลิปเพื่อนนะคะ แล้วก็ดูไลฟ์สดเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะอย่าลืมนะคะหกเทคนิคพิชิตโฆษณา stream ของผู้หญิงสู้แดดคนชีวิตเรื่องบ้านนะคะหนึ่งตื่นเช้ามาไม่ต้องทำอะไรมากมายค่ะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆก่อนเลยนะคะ ตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วก็ ทำอะไรต่อ <laughs> ตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วนะคะ เราก็ไปเยี่ยมเยียนบ้านเพื่อนนะคะ เยี่ยมเยียนบ้านเพื่อนนี่ ได้ไหมได้ไหมอ่าเยี่ยมเยียนบ้านเพื่อนนะคะ ไปรับชมคลิปของเพื่อนๆนะคะ ว่าอ้าววันนี้เพื่อนๆเราทำคลิปอะไรให้เราดูบ้างนะคะ อาจจะห่างเหินกันไปนานๆนะคะ เสร็จแล้วก็มา ตรงภาพนิ่งนะคะ ภาพนิ่งขอให้เป็นภาพใหม่นะคะ อ่าลงคลิปสั้นอ่าคลิปสั้นถ้าใครอยากผ่าน อ่าคลิปสั้นนะคะอ่าเช้ากลางวันเย็นลงไปเลยนะคะ พักเบรกสามเวลาเลยก็ได้นะคะ ลงเขาบอกว่าลงไปบ่อยลงให้เป็นเวลาอาจจะผ่านได้รับเครื่องมือตั้งค่ามานะคะ แล้วก็ ลง story story ขอให้เป็นคลิปสั้นเล็ก ๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆช็อตเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ตึ๊ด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 อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากผ่าน stream อ่าต้องลงคลิปยาวอย่างน้อย วันละคลิปนะคะสามนาทีขึ้นไปนะ และสุดท้ายก็ไลฟ์สดค่ะ ถ้าเกิดใครอยากเก็บนาทีรับชมอยู่ก็ไลฟ์สดนานๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าการการไลฟ์สดเป็นการ เปิดค่าการมองเห็นที่ดีและการเก็บนาทีที่ดีที่สุดนะคะ ใครอยากผ่านรายได้ stream นะคะ ก็ไลฟ์สดทุกวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะลง คลิปยาวทุกวัน แต่ถ้าเกิดใครนะคะ ไม่สะดวกใจที่จะไลฟ์สดนานๆอย่างนั้นก็ลงคลิปยาวไปเลยค่ะ วันละหนึ่งถึงสองคลิปเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้รับการเครื่องมือตั้งค่าไวๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ดื่ม ชาเขียวด้วยกัน